อ้าวสวัสดีสาวสาวสาวๆพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมไหน
พร้อมคนเดียวเลยอ่ะ
อ้าว
พร้อมแล้วค่ะ
ดู พร้อมไหม
พร้อม
อ้าว ไปไหนอ่ะ นี่จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน
อายุ
ไม่รู้
ไปไป
เหรอ
ไปกรุงเทพ
เหรอ
ไปไหนอะ
ไปปั่นรถเล่น
ไปไหน
ไปไป ไปห้างสรรพสินค้า
ไปห้างสรรพสินค้า
อ้า ไม่ใช่ไปปั่นรถเล่น
ขับรถเล่น
ปั่นรถ
ทางนี้โบ
อื
ปั่นปั่นจักรยาน
ม เยอะมาก โอ้โหทาลิปอ้าปากอย่างกว้าง <laughs> โอเค โอเค เจอกันที่ห้างเนาะ
เออไปเลย
ไปโอเค bye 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 ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
ว้าว bye bye ตบหัวแล้ววันทำไม โอเค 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 เจอกันที่ห้าง
แล้วมันก็หยุดแล้ว
เดี๋ยวชามใหญ่
อันนี้ไม่มีพริกเนาะอ่ะอาโบไม่มีพริก อันนี้มีพริก จ้ะ อันนี้ของอามุกอามุกกินพริกได้ ใช่ค่ะ อามุกจะได้ไม่ต้องเติมหลายรอบไงวัน อย่าทำอ้วน
อมปาก
ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครนะครับ ตอนนี้รถคันที่เท่าไหร่แล้ว
ห้า
ห้าแล้วเหรอ
สี่
สี่ รถคันที่สี่
สี่
วันนี้เราจะเหมาแมคโครใช่ไหม
เออ แต่
เราเหมาแมคโครเลย ซื้อตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว ใช่ไหม
แต่ตอนเที่ยงเลย
เออ ไป เราไปซื้อต่อ ไป
ป้าป้า
ไปไป ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วครับ นั่งพักผ่อนก่อนนะครับ วันนั้นทั้งนั่งทั้งเกือกเลยครับอโบทั้งนั่งทั้งเกือกเลยนะครับ เหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง พรุ่งนี้มาอีกไหม พรุ่งนี้มาอีกไหม พรุ่งนี้ไปเรียนเหรอ โอ้ครับ ตอนนี้ นำหน้าไปแล้ว กี่คันวะเนี่ย
เปิดไม่ได้ คนด้วย
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
คนละคันเลยเนี่ย
ไป ไปได้ไหม
คนละคัน มีคนด้วยหนึ่งคน
<laughs> มีคนด้วยหนึ่งคนนั่งอยู่ข้างในบาดเจ็บสาหัส
เห็นไหมมันไม่ได้แต่ว่าเนี่ยมาเสียปะ
เอ้า ทำไมไม่เขียนล่ะ นึกว่าจะเขียนไปยังไง